สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับสาม เก้ากับสอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า นะคะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 สอง สาม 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 ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า เนาะ ศูนย์ สาม สาม เก้า สอง หก สาม หก เก้า สาม เก้า ห้า จับคู่กับ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เนาะ ต่อไปเฉพาะกิจ แปดกับหนึ่ง สี่กับเจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ แล้วก็หก แปด หนึ่ง นะคะ จับคู่ก็แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทุกแนวทางเนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ อย่าลืมสามัคคีกับสามัคคี วี เด้อเฉพาะกิจกับ วี ไอ พี เนาะ ถ้ามันไม่สลับกันนะ ถ้าไม่งั้นก็จับสี่ตัวกับสี่ตัวนี้แหละ ไหนที่เหมือนกันก็จดก่อนต่างกันก็เพิ่มเนาะ เขาขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ